มาเติมบุญก่อนที่จะปิดเบรกนี้กันหน่อยนะคะ จะพาไปเสริมสิริมงคลของชีวิตค่ะ
ค่ะ อืม
จะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ มาร่วมบุญในการหล่อพระอรหันต์แปดทิศนะคะ ที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตรนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีภาพบรรยากาศในงานมาให้ชมกันไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ช่วงเช็คอินที่วัดวันนี้เรามีบุญมาฝากคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการกันค่ะ อิ่มบุญสุขใจได้รอยยิ้มในงานบุญหล่อพระประจำทิศแปดทิศเพื่อนำไปประดิษฐานรอบอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรซึ่งได้จัดขึ้นไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ได้จัดให้มีการเททองหล่อพระอรหันต์ทั้งแปดทิศประจำอุโบสถของวัดไทยน้ำของเราและโดยเฉพาะญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพทั้งแปดองค์เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันบูชาพระอรหันต์ทั้งแปดทิศเพื่อประกอบในอุโบสถของเราที่กำลังบูรณะกันอยู่ในปัจจุบันนี้พอในการบูรณะอุโบสถหลังนี้ก็เพื่อที่จะให้เป็นสะพานบุญแก่ญาติโยมที่จะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพพื้นอุโบสถหลังคาอุโบสถช่อฟ้าใบละกาหรือว่าพระประธานในอุโบสถญาติโยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะมาร่วมในการที่จะบูรณะอุโบสถของวัดไทยน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินนี้ก็ขอเรียนเชิญได้ทุกวันทุกเวลาเพราะเหตุว่าในการละครั้งหนึ่งนั้นวัดท้ายน้ำนั่นเป็นวัดที่น้ำท่วมพอสมัยก่อนนั้นถึงปีครั้งนึงเนี่ยน้ำจะท่วมครั้งหนึ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอุโบสถไม่ว่าจะเป็นกุฏิถ้าไม่ยกพื้นก็จะโดนน้ำท่วมทุกปีบางปีก็ถึงพระประธานทำกิจกรรมของสงฆ์ไม่ได้เดิมเดิมก็คือสร้างด้วยไม้ไม้รอบๆข้างก็ทรุดลงมากระเบื้องก็ไหลตามกันลงมาทำให้ในช่วงระยะนั้นทำกิจกรรมของสงฆ์ไม่ได้เลยด้วยเหตุนี้อาตมาจึงได้มาบูรณะอุโบสถหลังนี้ให้มันดีขึ้นการสร้างอุโบสถเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนปรารถนาถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่เป็นแหล่งที่ผลิตพระสงฆ์ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยก็ต้องอาศัยอุโบสถบุญกุศลอันนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลที่หาได้ยากเพราะว่าในการสร้างอุโบสถนั้นมีบุญอย่างมหาศาลญาติโยมก็จะได้รับอานิสงส์ด้วยความปีติยินดีในการสร้างอุโบสถหรือบูรณะอุโบสถสืบต่อไปเพราะว่าวัดของเรานั้นคือเป็นวัดเก่าของหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินอยู่ที่นี่ประมาณสามสิบห้าปีแล้วก็ได้มีอุโบสถที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้สร้างเขาไว้และหลังจากนั้นแล้วก็มันทรุดโทรมไปก็มีอดีตเจ้าวาดองค์หลังๆมาก็มาสร้างอุโบสถหลังนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้ญาติโยมนั้นได้ร่วมในการบูรณะอุโบสถในคราวครั้งนี้ก็ขอเจริญพร
มหาบุญมุ่งศรัทธาสู่บุญใหญ่ร่วมบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะ ดิฉันลุงวิการอมรบุญสิทธิ์หรือทิพย์นะคะ ซึ่งเป็น โยมอุปถัมภ์วัดท้ายน้ำมาหลายสิบปีแล้วค่ะ เพราะที่วัดของเราเนี่ยอุโบสถหลังเนี้ยสร้างมาเจ็ดสิบกว่าปีแล้วค่ะ หลังคาก็พังเพราะว่าน้ำท่วมของทุกๆปี ฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องบูรณะอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาค่ะ ในการที่พ่อแม่พี่น้องของเราที่จะทำบุญนะคะ เราก็จะมีบัญชีสร้างอุโบสถ หรือบัญชีบูรณะอุโบสถของวัดท้ายน้ำของเราโดยตรงค่ะ เพราะว่าวัดของเราถ้าได้เงินมาจะเข้าบัญชีวัดโดยตรงจะไม่มีบัญชีของคนอื่นเลย นอกจากบัญชีวัดเงินทุกบาททุกสตางค์ในครั้งนี้เราเอามาบูรณะอุโบสถทั้งหมดค่ะ ท่านที่มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมทำบุญไม่ว่าจะมากจะน้อยอยู่ที่แรงศรัทธาของเราค่ะ ถ้าแรงศรัทธาของเรามีมากโบสถ์เราก็จะเสร็จเร็วค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ ทางวัดของเราก็จะได้มีวัตถุมงคลมอบให้แก่ท่าน ซึ่งจะได้นำมาสมทบที่จะบูรณะอุโบสถของเราในครั้งนี้นะคะ ท่านใดที่สะดวกนะคะ ขอให้ท่านมาได้ที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มีใจที่เป็นกุศลที่จะร่วมสร้างบุญและร่วมบูรณะอุโบสถในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณมาก